Sorry ass D J.
อย่างใหญ่นะครับ ไม่ใช่น้อยๆครับ โอ้โห ไปครับ
Sorry ass D J.
อ่ะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องสายลุยสไตล์ลูกทุ่งนะครับ วันนี้เรามาหาใส่ปลาไหลนะครับ ไปชมกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ลุยกันเลย ว่าจะมีตัวให้ได้กินหรือเปล่าเนาะ แต่ผมเห็นแล้วรูนึงเนี่ย นี่ครับเหยื่อ ผมเป็นหมูนะครับ เนื้อหมู เราลองกันหน่อยครับว่าจะได้ตัวไหม นี่ครับรู ไปเราลองกันเลย ว่าจะได้ผลหรือเปล่า นี่ครับ รูสวยเลยนะครับ ลองทดลอง อันดับแรกเราก็ต้องหาไม้เย่ ก็ใส่คลองแถวบ้านนะครับ แย่เข้าไปเลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ไปหารูกันต่อไป ก็จะหารูยากหน่อยนะครับ เพราะมันรกมาก เราก็ต้องค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามีรูนะครับตัวใหญ่แน่ครับในคลอง ไปครับไปชมรูต่อไปเลยครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า หรือจะหารูเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็หาแบบนี้นะครับ ลกๆแบบนี้แหละ ถึงตัวมันจะใหญ่ดี รกมาก ก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย ครับ นี่ครับอีกรูครับผมเจอเขา รูก็สวยมากเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยวลองจกดูก่อนนะครับ น้ำก็ออกครับกระเพื่อมอยู่ครับ รูก็ดีมากสวยมากครับ เอาครับหารูใหม่ต่อเลยครับ รูที่ใส่เสร็จแล้วจะหารูเห็นหรือเปล่า รกมาก ไปรอชมกันนะครับ ว่าจะมีกี่แต้ม
รอตามชมกันต่อไป พอจะมีตัวไหม
อ๋อสงสัยรูนี้เดี๋ยวจกดูก่อนนะครับ ว่าจะใช่รูอะไรหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ครับ อ๋อหาต่อไป
หาก็ยากครับแถวบ้านทุกวันนี้ ไปเดี๋ยวผมเจอรูแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ครับนี่นี่ดึงแล้วครับ มีตัวแล้วมีตัวแล้วนี่ เดี๋ยวผมดึงก่อนนะ มาแล้วมาแล้วครับ เห็นไหมเนาะผมคนเดียวถ่ายไม่ถนัดด้วย ครับ นี่ครับกำลังออกมาครับ กำลังดีดกำลังดีดให้มันออกครับ กำลังออกมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห โอ้โห พี่น้อง เห็นไหมเนาะ โอ้โห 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 ไงครับ โอ้โห โอ้เล่นซะเหนื่อยเลยครับมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ยังใหญ่นะครับ
อ๋อคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับรอชมคลิปใหม่คลิปต่อไปด้วยนะครับ รอลุ้นตอนเย็นอีกคลิปนะครับ ว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่า